คุณเคยได้ยินเรื่องราวของแม่แมวสีสลวยกับลูกแมวสามตัวของเธอไหม พวกเขาอาศัยอยู่ในสวนหลังบ้านอันเงียบสงบ แม่แมวเฝ้าดูแลลูกน้อยด้วยความรักสุดหัวใจ เลียทำความสะอาดขนให้ทุกเช้าเย็น สอนให้พวกเขารู้จักซ่อนตัวจากอันตราย สอนให้รู้จักการดมกลิ่นหาอาหาร และสอนให้รู้จักเสียงเรียกของเธอ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ก่อนที่แม่แมวจะได้สอนลูกๆให้เอาตัวรอดได้เต็มที่ มือมนุษย์ก็ยื่นเข้ามาในชีวิตของพวกเขา วันหนึ่ง ขณะที่แม่แมวออกไปหาอาหาร เหล่าลูกแมวถูกจับใส่กล่อง พวกเขาถูกพรากจากอ้อมอกแม่ จากบ้านที่คุ้นเคย จากความอบอุ่นที่เคยได้รับ แม่แมวกลับมาไม่พบใคร เธอร้องเรียกหาลูกน้อยเสียงดังลั่น สวนหลังบ้านที่เคยเงียบสงบ บัดนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญของแม่ที่หัวใจแตกสลาย เธอเดินวนเวียนตามกลิ่นลูกน้อย แต่ก็พบเพียงรอยเท้าของมนุษย์ คุณอาจคิดว่านี่เป็นเพียงเรื่องราวของแมว แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือภาพสะท้อนของชีวิต เราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญกับการพลัดพราก การสูญเสีย และความไม่แน่นอน จงจำไว้ว่าทุกชีวิตล้วนมีค่า ควรค่าแก่การทนุถนอม ก่อนที่จะสายเกินไป เพราะบางครั้งการกระทำที่ดูเหมือนหวังดี อาจนำมาซึ่งความเจ็บปวดที่มิอาจเยียวยา ความเมตตาที่แท้จริง คือการให้เกียรติชีวิต ไม่ใช่แค่การควบคุมชีวิต นี่คือบทเรียนที่แม่แมวตัวนั้นได้สอนเรา แม้ว่าเธอจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ติดตามเรื่องเล่าอื่น ๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นได้ในครั้งต่อ